มาดูกันเลยดีกว่าครับกับบริษัทที่เรียกได้ว่าร้อนแรงที่สุดในโลกเทคโนโลยีตอนนี้ NVIDIA ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าโลกของเราไปอย่างสิ้นเชิง คำถามใหญ่ที่ทุกคนอยากรู้เลยก็คือ ด้วยราคาหุ้นที่พุ่งทะยานไปขนาดนี้ มันยังเป็นโอกาสทองให้เรารีบคว้าไว้ หรือว่ามันคือระเบิดเวลาที่รอวันนับถอยหลังกันแน่ เพื่อให้เห็นภาพว่า NVIDIA ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ ลองดูมูลค่าตลาดของบริษัทล่าสุดสิครับ 4.4 ล้านล้านดอลลาร์นะครับ คือมันใหญ่กว่าเศรษฐกิจของหลาย ๆ ประเทศรวมกันซะอีก มหาศาลจริง ๆ ครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากฝั่งที่มองว่า NVIDIA นี่แหละคืออนาคตกันก่อนเลย มาดูกันว่าทำไมนักลงทุนทั่วโลกถึงยอมจ่ายในราคาสูงลิบเพื่อที่จะได้เป็นเจ้าของหุ้นตัวนี้ คือหัวใจของ NVIDIA จริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่ที่ตัวชิปนะครับ แต่อยู่ที่สิ่งที่เรียกว่า CUDA ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ที่นักพัฒนา AI ทั่วโลกต้องใช้ มันเหมือนกับว่าคุณใช้ภาษาอังกฤษมาทั้งชีวิต แล้วจู่ๆจะให้เปลี่ยนไปเขียนโค้ดด้วยภาษาอื่นทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เนี่ยแหละครับ คือปราการด่านสำคัญที่ทำให้คู่แข่งตามได้ยากมากๆ ความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยมันมาจาก 4 อย่างหลักๆ เลยครับ อย่างแรกคือเทคโนโลยีที่ทิ้งห่างคู่แข่งไปไกล อย่างชิป Blackwell ที่ใครๆ ก็อยากได้ 2 คือออเดอร์ที่จองกันข้ามปีทำให้เห็นรายได้ในอนาคตชัดเจน 3 ก็คือระบบนิเวศ CUDA ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ และสุดท้ายคือบริษัทมีเงินสดเยอะมากครับทำให้ทุ่มงบวิจัยพัฒนาได้แบบไม่อั้น เพื่อหนีคู่แข่งไปเรื่อยๆ แล้วตัวเลขนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกว่าบริษัทนี้เป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดดีๆ นี่เองครับ กระแสเงินสดอิสระก็คือเงินสดจริง ๆ ที่เหลือในกระเป๋าหลังจากหักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว ซึ่งตัวเลขระดับนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่าธุรกิจทำกำไรได้แข็งแกร่งขนาดไหน ที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือ เงินสดมหาศาลที่ได้มาเนี่ย เขาไม่ได้เก็บไว้เฉยๆนะครับ เขาเอากลับไปลงทุน ทุ่มกับการวิจัย เพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำและทิ้งห่างคู่แข่งไปอีก มันเป็นวงจรที่ทรงพลังมากๆครับ แต่ว่าในทุกเรื่องดีๆ มันก็ต้องมีอีกด้านหนึ่งเสมอใช่ไหมครับ ทีนี้เราลองมาพลิกเหรียญดูอีกด้านกันบ้าง ว่ามันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง ความเสี่ยงหลักๆ เลยนะคะ ก็มีอยู่หลายเรื่อง อย่างแรกคือการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ไม่กี่เจ้าในกลุ่ม Data Center ถ้าเกิดใครชะลอการสั่งซื้อขึ้นมาก็กระทบหนักเลย ไหนจะเรื่องความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนอีก ที่สำคัญคู่แข่งก็พยายามไล่ตามมาติดๆ และสุดท้ายคือราคาหุ้นที่สูงปรี๊ดไปแล้ว มันสะท้อนความคาดหวังว่าบริษัทต้องโตแบบ perfect ห้ามสะดุดเลยแม้แต่นิดเดียว คือถึง NVIDIA จะเป็นราชาในตลาดเทรน AI ที่ซับซ้อนนะครับ แต่ในสมรภูมิอื่นๆ เนี่ย คู่แข่งก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆ นะครับ ทั้ง AMD Intel หรือแม้กระทั่งลูกค้ารายใหญ่อย่าง Google Amazon ก็เริ่มหันมาพัฒนาชิปของตัวเอง เพื่อลดการพึ่งพา NVIDIA เหมือนกัน มาถึงตัวเลขที่ทำให้นักลงทุนหลายคนต้องคิดหนักเลยครับ PE ratio ที่ประมาณ 45 เท่า พูดง่ายๆ คือ ถ้าบริษัททำกำไรได้ 1 บาท เราต้องยอมจ่ายเงินถึง 45 บาทเพื่อซื้อมัน มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าตลาดคาดหวังแบบสุดๆ ไปเลยว่า อนาคตจะต้องเติบโตแบบก้าวกระโดดเท่านั้น ประเด็นสำคัญของฝั่งที่มองว่าเสี่ยงก็คือ ราคาหุ้นวันนี้เนี่ย มันไม่ได้สะท้อนแค่ปัจจุบัน แต่มันสะท้อนความคาดหวังที่สมบูรณ์แบบในอนาคตไปเรียบร้อยแล้ว คือห้ามพลาดเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าสะดุดขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็อาจจะเจ็บหนักได้เลยครับ แล้วตกลงมูลค่าที่แท้จริงของ NVIDIA มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ อ่ะ เรามาลองใช้เครื่องมือของนักวิเคราะห์ส่องกันดูหน่อยดีกว่าครับ เครื่องมือที่ว่านี้เรียกว่า DCF นะครับ หลักการมันก็คือการพยายามจะคำนวณว่าเงินสดทั้งหมดที่บริษัทน่าจะทำได้ในอนาคตเนี่ย ถ้าคิดกลับมาเป็นมูลค่าณวันเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ผลที่ได้ออกมาเนี่ยมันน่าสนใจมากครับ จะเห็นว่ามันมีหลายฉากทัศน์เลย ตั้งแต่แบบระมัดระวังสุดๆ ไปจนถึงแบบมองโลกในแง่ดีมากๆ แล้วดูสิครับว่าราคาปัจจุบันอยู่ตรงไหน มันวิ่งเลยกรณีฐานไปแล้ว การที่ราคาหุ้นมันสูงกว่ากรณีฐานเนี่ย มันก็แปลตรงๆเลยครับว่า คนในตลาดส่วนใหญ่กำลังเดิมพันว่า NVIDIA จะทำได้ดีกว่าที่คาดการณ์กันไว้ คือต้องเชื่อในสถานการณ์จำลองที่เป็นบวกสุดๆ เท่านั้น ถึงจะมองว่าราคานี้สมเหตุสมผล พอเห็นข้อมูลแบบนี้แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วจะเอายังไงต่อดี จะลงทุนแบบไหนดีล่ะ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์และความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้เลยครับ แล้วอาจจะแบ่งได้เป็น 3 แนวทางหลักๆ นะครับ สายแรกสาย safe safe หน่อย อาจจะใช้วิธีทยอยซื้อสะสมหรือ DCA ไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่ราคามันย่อตัวลงมา สายที่ 2 สายที่กล้าเสี่ยงขึ้นมาหน่อย อาจจะมองว่าทุกครั้งที่ราคาย่อตัวคือโอกาสในการเข้าซื้อ แต่ก็ต้องจำกัดความเสี่ยงให้ดี ส่วนสายสุดท้าย สายที่เน้นเงินปันผล หุ้นตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่คำตอบในตอนนี้ครับ แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับหุ้นที่ขึ้นมาแรงและผันผวนสูงแบบนี้ก็คือ การจำกัดความเสี่ยง การเริ่มต้นด้วยสัดส่วนที่ไม่เยอะเกินไปในพอร์ต อย่างสัก 2-6%ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่รอบคอบครับ ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดในประโยคเดียวนะครับ ก็คงจะเป็นประโยคนี้เลย บริษัทชั้นเยี่ยมในราคาพรีเมียม คือไม่มีใครเถียงว่าของเขาดีจริง แต่ราคาก็พรีเมียมสมชื่อเหมือนกัน สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำถามสำคัญที่สุดครับ ทุกคนเห็นตรงกันว่า NVIDIA กำลังสร้างโลกอนาคต แต่คำถามคือ แล้วเราล่ะ พร้อมจะจ่ายเงินเท่าไหร่ เพื่อซื้ออนาคตชิ้นนั้น